ณโอกาสนี้ข้าพระเจ้าบารมีปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมา ขอคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกรูปทุกนามให้มาเป็นเจ้าพิธีบวงสรวง ถวายเครื่องสักการะให้แก่พระภูมิเจ้าที่ ภูมิเทวดาปู่พญานาคย่านาคีทั้งหลาย เนื่องในพิธีอันเป็นมงคลเลิกพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ นะโมเมพระภูมิเทวานังทูปะทีปะจะปุผังสักการะวันทนัง สูปะพยัญชนะสัมปันนังโภชนานังสารีนังสปาริวรังอุทกังวรังอาคัจฉันตุปาริภูฉันตุ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ให้แด่พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่น้อยธรณีภูมิสถานเทวดาน้อยใหญ่ ภูมิพญานาคราชทุกเผ่าทุกชั้นที่สถิตอยู่ในสวงสวรรค์วิมานสวรรค์
อีกอะ
ที่วารัตเยนกตังสัพพังปราทังขมัตุโนพันเตอาจารเยปมาเทนาทวารัตเยนกตังสัพพังปราทังขมัตุโนพันเตสาธุคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมข้าพระเจ้า ด้วยเถิดเพื่อมีให้เป็นเวรเป็นภัยเป็นบาปเป็นอกุศลและเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอเก้าอี้เนี่ย
มาเด้อไปสิจุดธูปบัดนี้ จุดธูปปักผลไม้
จุดธูปเก้าดอกบ่
เด้อค่ะจุดธูปเก้าดอกค่ะ
มา
เอาพี่น้องจุดธูปคารวะเด้อ
อย่าฝ่าล่มเด้อปูเด้อ
เก้าดอกเก้าดอกนะครับพี่น้องอยู่ทางบ้านกับพิมพ์คำว่าสาธุสาธุนะครับ
ไฟเป็นตาไหม้ผ้าบ่
ตังโสอิอิโสตังพุทธปิติเปิดโชคเปิดดวงเปิดงานเปิดเงินเปิดด้วยนะโมพุทธายาเกิดความร่ำความรวยขึ้นนะฉับพลันนะบัดนี้ เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปนะโมพุทธายาอุอาคามยากาลิยาสังโฆอิเตบรคายตบรคายตบริยสังโฆอิเตบรคายตบรคายตบรคายตระคานักรายนักรายอิติบหากายตกาลิยคายตบรคายตบรคายตตาอิติมหาพุทธังเปิดธรรมังเปิดนะโมเปิดเปิดขุมทรัพย์พระวังบาดาลด้วยนะโมพุทธายะอุอมหาโชคลาภโชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีลูกหลานปู่ ลูกหลานยาอย่าให้มีผู้ทุกข์ผู้ยากขอให้รวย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 นะโมพุทธายะ ลูกหลานจะบ่มีมือทุกข์มือยากจะบ่มีมือจนจะบ่มีมือน้อยเนื้อตำหนาตำตา ขอให้ลูกเจริญสูงขึ้นสูงขึ้นบ่มีอวยกลับหลังเด้อขอให้รวยรวยรวยไปข้างหน้าขอให้ลูกได้แพร่กิ่งก้านออกไป คือจังต้นไม้ได้แพร่กิ่งแพร่ก้านออกไปได้สร้างบุญสร้างบารมี ลูกหลานร่ำรวยแล้วจะบ่ลืมการสร้างบุญสร้างบารมีลูกจะปฏิบัติ จากนี้เป็นต้นไปลูกจะขึ้นคู่ปฏิบัติใหม่เด้อที่ผ่านมาลูกขออโหสิกรรมขอให้ลูกถือสามโตสองโตนะงวดนี้ด้วยเถิดสาธุเลขที่ปู่เอามาให้ขอให้เป็นจริง ขอให้พาคนร่ำคนรวย ขอให้พาคนปลดหนี้ปลดสินบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้า และสายบุญสาย เอฟ ซี เพิ่นได้เฮ็ดมาแล้วขออุทิศกุศลให้ท่านทั้งหลาย ผู้เป็นผู้เทวดาผู้ซอยเหลือลูกหลานผู้ดูแลและคุ้มครองผู้ที่หวังดีกับลูกกับหลาน ขอให้เจริญรุ่งเรือง ท่านด่วนท่านใจท่านด่วนบ่มีล่อรวยเดี๋ยวนี้บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ
สาธุสาธุแปด
อยู่แล้วหรือยัง
เจ็ดแปดบ่ถูกมาโหลดเด้อ
อยู่แล้ว
ว่าสิไปจุดธูป <laughs> จุดอีกแล้ว ดนตรีขึ้นก่อน
แตก ถวายค่าครับ ถวายค่า
แตกแล้ว
คน
แตกแล้ว
เอาสุดยามาถวายเด้อสุดสีทองห้องกระไดแม่ปุ้ยยาเอ้ยขอยาปทุมมามารับเอาสุดสีทองเด้อลูกถือเลขแปดแปดห้องกระไดมาแก้บนนี่เด้อห้องกระแล้ว
อืม ดูมือค่ะ ดูมือเด้อ อืม
เบิ่งมือนางรำเบิ่งมือเบิกทรัพย์เด้อพี่น้อง
มาแล้วจ้าหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเด้อพี่น้อง หนึ่งเก้าจ้าหนึ่งเก้า
อยากยกนิ้วหนึ่งบาดนี้
ที่สังเกตมือนะครับ
ยกเก้านิ้วเด้อพี่น้อง
เก้าเก้า
สังเกตที่มือนะครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
หนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่ง ดูมือเด้อ เอฟ ซี
จ้าคักๆเด้ เบิ่งบ่ชัดเด้มนุษย์เนาะมันปึก
ไฟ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 
ที่มาสีให้
เอาเบิ่งมือที่ละเบิ่งมือเลย
ปู่ยังอยู่นะครับ
ยา
ตัวนี้นะครับ
อืม งา
เจ้านั่น
สองคำแล้ว
ขนมไปจับเอา
จับเอาเนี่ย
หาหมากเพิ่น
เอานะ กินหมากนี่ได้หมาก
เอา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 
เอานี่
เอาเนี่ยพี่
โอ้ย
โอ้ยกับปึกเนาะลูกปึกหลาย
ยากินเปลือกด้วยครับ
ปึกแห้งคนบ่เคยเคี่ยวหมากเนาะเอาเอาอย่างอีก
ก็คือร้อยเก้าสิบสี่คำ
ร้อย
ร้อยเก้าสิบสี่หนึ่งเก้าสี่นะครับ
เก้าสิบสี่
หนึ่งเก้าสี่
แข็งแต่เนาะยาแม่
เก้าสิบ
เก้าสี่
แข็งอันนี้
เก้าสี่
แข็งก็ให้ยำรสเนี่ย ยาแขวดีเก้าละ
ก็แข็ง
แข็งดอก
ร้อยมามือนี้ร้อยทุกคน
จ้า ฟังครูเว้าเด้อพี่น้อง
เอาลูกมาล้างว่าลูกผมเอาไหวเลยอ่ะ
ยังวน
เอาไหวเอาน้ำข้ามฉันหน่อยมาอาบกันหน่อยเถอะครับ
ลูกหมดตัวหมดตัวเด้อ
การทำสนุกมันก็บ่ได้ไปแล้วมันไกลเนาะ
แผ่นไม้ให้ยาเขียน
รถก็บ่มีบ่มี
จับยาเขียนนะ ปากกาให้ยาเขียนนะ
อามนยาเขียนลูกยา มนเขียนได้ยาสิให้ลูกตัวใดหลานตัวใด
ให้ใส่ผ้านั่นรถยา
เด้อ ตาสมุด ดึงให้ได้เด้องวดนี้เด้อ
ตัวรวยเหรอ
รวยแน่รวยเลยยา
หวดนี่เขาว่ารวยเขาบอก
ก็ด้วยก็ด้วย
ขอรวยงวดนี้แหละย่า
เอาด้วยงวดนี้ตัวหันมันบังระเบิดตูดยา ไหลพุ่น
รวยมาบวงสรวงนะสิหลาย
โอ้ยก็อยากกระบวงอยู่นั่นเด้ เออ
บวงของเราฮะ ผมบ่นบอก
ฮะ เป็นหยังก่อน
เขียนเป็นบ่
เขียนให้เป็นตัวยายาเขียนบ่
ยาเขียนให้ลูก
ยาเขียนบ่ ยาเขียนจังได๋
เขียนตัวมันสิออกสามตัวลูกหลานสิโชคมานั่นล่ะย่า
ผู้เฒ่าเขียนเนาะ
เออผู้เฒ่าน่ะเขียนให้
อืมมาหมอ
ก็ให้มันเรียนตัวงาน
อืมอืม
เรียนไปสื่อมันเสียเงิน
เพราะว่าเอาหน้ามาให้กินเนาะ
เอามาแล้วจ้า
เปิดแน่นะ
เปิดน้ำเปิดน้ำให้ย่า
ทางนั้นบ่มันมันทางนี้
เอามาไหมเลยจ้า
นี่นะ
แ
แม่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ว่าอยากกินน้ำเอาน้ำให้
ใครไปหันกันได้เลยใครไปหันกันได้
มันขวดไม่ขวดน้
ใครไปหลบไปกัน
เออยาเขียนเอ้า
โอ้เขียนงามเถอะเนี่ย
ยาที่เขียน
เด่นเด่นๆด้วยเนี่ย
ไหนไหนยาเขียนเอาเป็นตูนเป็นตูนเลยยา
ผมเลยจ้า
ผมโลดเนี่ย
ใส่เลยยาโทมมาโทมใส่น่ะเออ
เอาให้มันมาเดี๋ยวผม
บ่เท่านั้นบ่ยามีแต่สองตัวเท่านั้นบ่สามตัวบ่ได้เถอะสามตัวแม่
มันบ่พอ
บ่มันยังบ่พอสาม
แม่อุดรถามยาดูมีตัวใดแน่อยู่หั่น
มันมีตัวใดหวานยาเขียนให้มันเบิ่งมันบ่ฮู้ อืมเออเขียนมันไว้ก็เขียนนะเออ เออตัวใดอีกเท่านี้บ่มีเท่านี้บ่ยา
กับสองตัวครบแล้ว
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
เลขห้าตัว
ร้อยร้อยเก้าคือดีครับ
ร้อยเก้าสิบสี่
ร้อยเก้าสิบสี่ค่
อืมร้อยเก้าสิบสี่
ได้แปดได้
ร้อยเก้าสิบสี่กับเก้าแปด
โอ้โกกระดาษทิชชู่นะ
สี่
แอดมินกระดาษทิชชู่แม่หน่อย
ร้อย เก้าสิบสี่
ร้อยเก้าสิบสี่ค่
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่
เก้าแปด
ใส่ใส่
อยู่ใจหรือปู
คำสนดบ่ปู
ว่างปูเจ้าหัวมันไปค่ะ
แม่ยังแง่ไปชักเรื่องผมกับเบี้ยบ่
เดี๋ยวไป
แต่ข้างบนบอกนะแต่ข้างบนบอกข้างล่างว่าไม่บอกเออข้างล่าง
ครบแล้วนะ
มันครบแล้ว
มันครบแล้วมันครบแล้ว
มันได้แต่ข้างบน
ครบแล้วนั่นเลย
ครบแล้วหนึ่งสี่เก้ากับแปดเก้า
ครบครบ
เออยี่ซ้ำนี่ได้แม่อย่าก้มไปอีกเด้อ
อ่ะ
เขียนให้หนึ่งสี่เก้า
สี่เก้ากับแปดเก้า
ยามาเขียนให้เด้อพี่น้องหนึ่งคำหมากหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คำ
นี่ว่านี่อะไรจะพูด
คำหมากร้อยเก้าสิบสี่
เห็นผู้ถูกผู้บอกว่ามีผู้ถูกเหรอ
คนรวยไปยา
เอาไป สมบัติ
จ้า
ว่าเอาความนี้
ตัวใดเสียให้รวยกว่าย่า
นี่นี่ตัวไหนนะตัวไหน
เก้า
เอาปากกาอีก
เก้าเน้นไปที่เก้าพี่น้องแม่
วิ่งเก้า
ไปที่
เก้าอีหยังนะ
เก้าวิ่งเก้าสามตัวเข้ามา
อันนั้น
เก้าค่ะสองตัวแปด
สิบเก้า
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 ยามาบอกแล้วสิบเก้าพี่น้อง
สิบเก้ามา
สิบเก้า
ตัวมักยาสิบเก้าเด้อพี่น้อง
เก้า
สิบเก้าตัวมักสิบเก้า
ถวายยาในคำชะโนดนี่นะ
จ้าสามตัวแตกสิได้ไปแล้วนะ
อะไรเรื่องนั้นไปถวายยาเพียงคำชะโนดนี่นะสิบเก้านี่นะ
จะบ่ยากได้ล่ะของเขารูดสิบเก้าน่ะไปคำชะโนดก็ไปตัว
อยากได้สีเขียวเลยบ้าน
สีเขียว
ไปเปลี่ยนให้ยาคำชะโนด
ไปออกสิบเก้าอีดีเด้อ
บอกไปจักเขียว
เอาก็มันบ่มีเงินไปเนี่ยมีบ่พอน่ะบ้านนี้มันได้ที่ล่ะเพิ่นก็สิไปเออ
เอาไปให้หอดหนูนะ
เจ้าค่ะสามตัวแตกงวดนี้ละยา
ให้งวดนี่แตกน่ะมันไปไปอีดีล่ะยา
พี่น้อง
เออ
เอามาหอดหนูเด้อหอด
น่ะให้เข้าเด้อสิบเก้ากับสิบเก้าเด้อยานั่นน่ะท่านอยากได้ชุดสีเขียวน่ะ ขั้นอันออกสิบเก้ามันจังสีได้เด้ขั้นบ่ออกสิบเก้ามันก็บ่ได้ได้ยาบ่มีเงินไปแลกมาให้ได้สีเขียวน่ะ ใช่บ่ มันไปเอาซื่อๆบ่ได้เด้ของเขาน่ะ เออใส่สีเขียวให้มันเข้านั่นน่ะงวดนี้
ย่าอยากให้ลูกให้หลานไป คำชะโนดบ่
เออ มันว่าให้ได้สีเขียวมันอยากได้สีเขียว ของเขา
ปูนะปูใส่สี
อืมอืมอืม
อยากใจคือปูสีเขียวเขียว
สีเขียว อืม สาธุให้เขาเด้อสูตรมาให้เพิ่นเด้อ เออก็เอาสูตรมาให้ก็ได้รวดแล้ว
สีเขียวกันออกอยู่ในนี้
ได้ชุดสีเขียวได้ชุดสีเขียวพี่น้องเอ้ย
ย่ามักสิบเก้าแม่นบ่
แม่น
มักหนึ่งเก้า
สิบเก้าได้ชุดสีเขียว
ตัวใดมีผู้หญิงผู้หนึ่งขี่บังไฟอยู่ ลงมาเถอะแม่บังไฟสิแตกคือหัวเจ้าแล้วว่าซั่นเพิ่นได้ลงมาเพิ่นดีใจหลายอันเบิกทรัพย์จุดบังไฟแล้วเบิกทรัพย์จุดบังไฟแล้วว่าซั่น พอจุดปุ๊บมันละแตกตา เลขทูปตัวใดก่อน
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดเด้อพี่น้อง